สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องเวฟคู่รักต่างวัยได้ออกมาเผยความลับครั้งแรกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราบรรดาชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเวฟและพี่พรโดยคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึงสี่สิบปีก่อนที่ทั้งคู่จะได้รับการทาบทามและเซ็นสัญญาอยู่ค่ายไหทองคำของประจักษ์ชัยไหทองคำและพี่พรก็ได้พลิกชีวิตทำสวยทั้งใบหน้าจนสวยเป๊ะปังเป็นสาวลูกครึ่งจนฮือฮากันทั้งโซเชียลและก่อนหน้านี้น้องเวฟคู่รักต่างวัยก็ได้ออกมาเปิดใจกลางรายการของโกบอยเป็นครั้งแรกหลังเผยความจริงเบื้องลึกที่แทบไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมองไม่เห็นโดยงานนี้ช่วงหนึ่งในการสัมภาษณ์โกบอยก็ได้ถามน้องเวฟว่าสังเกตว่าตาของน้องเวฟแปลกๆอยู่เกิดอะไรขึ้นกับมันครับน้องเวฟโดยน้องเวฟก็ได้ตอบว่าตอนเด็กประมาณสองขวบอยู่กับแม่ใหญ่แม่ใหญ่เขาก็พานอนแล้วเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ทั้งวันเลยแล้วเขาก็เอาผมไว้หน้าทีวีผมก็นอนดูทีวีแสงมันก็เข้าตาหันดูแบบข้างเดียวแล้วมองไม่เห็นก็ไม่รู้ครับแม่ใหญ่เขาก็ไม่ได้สังเกตด้วยผมไม่ได้ระคายเคืองเลยและแม่พาไปตรวจก็เลยรู้รู้ตอนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบเพราะแม่พาไปตรวจครับต้องบอกว่าล่าสุดชาวโซเชียลก็สงสัยมากมายเมื่อน้องเวฟคู่รักต่างวัยโพสต์วิดีโอล่าสุดแต่ตาดูสีผิดปกติจนชาวโซเชียลต่างสงสัยและเข้ามาสอบถามว่าน้องเวฟนั้นได้ใส่คอนแทคเลนส์หรือไม่งานนี้น้องเวฟนั้นก็ได้ออกมาเผยความลับครั้งแรกหลังชาวโซเชียลสงสัยใส่คอนแทคเลนส์ทั้งๆที่มองไม่เห็นซึ่งน้องเวฟก็ยอมรับว่าตนเองใส่คอนแทคเลนส์จริงโดยได้ระบุข้อความชี้แจงเหล่าโซเชียลว่าใช่ครับใส่เพื่อไม่ให้เห็นสีฟ้าของข้างที่มองไม่เห็นท่ามกลางกำลังใจของชาวโซเชียลที่ส่งมาให้อย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ